วันนี้เราจะเอาน้องกระบะมา modify ใหม่กัน
เฮ้ยมึงเอาคอนมิกนี้มาเทียบให้พี่ดิไม่แรงท่อไม่ดังเครื่องไม่สวยยาวครบเลยว่างั้น
ใช่
โอ้โหถ้ามึงทำขนาดนี้มึงต้องทิ้งรถไว้ละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ทำไมเอาอันเนี้ยทำไมไม่เปลี่ยนเป็นล้ออันนู้นน่ะ
อันนี้เขาแต่งเอง เธอเงียบไปเลย เธอรอออกตังค์พอ เธอไม่ต้องยุ่ง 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 สวัสดีค่ะ วันนี้พี่มดก็จะไปทำรถกันนะคะ ที่แบงค์ยางซ่าอยุธยา ก็ใช้เดี่ยว พี่ออยมันไม่ได้เรื่อง เฮ้ย <laughs> เสียงตาน้อยเบิ่งหน่อยนึง ค่ะเดี๋ยววันนี้เราก็จะฉายเดี่ยวไปทำรถที่แบงค์ยางซ่าไปไปกัน วิ่งตามไปนะกล้อง ใส่เกียร์ยังไงวะ <laughs>
อะไรกันน่ะพี่มดไปไหน
เขาจะไปแต่งรถแล้วพี่
เอาเห็นขับรถออกไปไปคนเดียวไม่ได้แล้วจะกลับมายังไง ก็ต้องกลับไปรับไง ไป
ถึงแล้วร้านแบงค์ยางซ่าอยุธยานะคะ วันนี้เราจะเอาน้องกระบะมา modify ใหม่กัน เดี๋ยวเราเข้าไปหาพี่แบงค์ด้านนู้นกันค่ะไป แบงค์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้โหวันนี้
อันนี้เจ้าของร้านสุดหล่อ
น้องคนสวยมาทำอะไรแถวแถวนี้ครับเนี่ย
หนูเอารถมา modify ใหม่ตามที่โทรคุยกับพี่เลย
อ่า
พี่จัดรอแล้วใช่ไหมคะ
แต่รอแล้วโอ้โหมาไกลจากโคราชไม่รอได้ไงนะครับ
อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่าพี่จะทำอะไรให้บ้าง
ครับผมแต่คอนเซ็ปต์น้องเขานี่บอกก่อนเลยนะจะทำรถสีอะไรนะ
อ่ะ สีชมพู
สีชมพู <laughs> เอาละผู้หญิงหวานต้องสีชมพูนะครับวันนี้ก็เลยให้น้องเลือกล้อนะครับก็เป็นแนวนี่นะครับแนวดำดุรอรอนะครับนี่นะครับเอาละว่าชมพูเจอกับแนวดุก็จะเป็นแนว
ดุดัน
custom หวานๆนะครับอมดุหน่อยต้องแบบนั้นนะครับผู้หญิงหวานแล้วจะมีล้อดุดุใช่ป่ะใส่ยางห้าๆแล้วก็เดี๋ยวโหลดลงเดี๋ยวพี่โหลดลงให้นะ
อ่ะ รุ่นนิ้วสอดนะ
เออนิ้วสอดเออเฮ้ยพี่ถามหน่อยไหนๆน้องมดก็มาแล้วผู้หญิงเนี่ยชอบกี่นิ้ว
กี่สอดหนึ่ง ค่ะ ค่ะ
<laughs> เอาเนี่ย
สามสอด
สามตอนอ้าวอ้าวผู้หญิงสามตอนเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้นุ่มๆเลยเดี๋ยวมารอดูตอนเสร็จอ่า
อ่ะสาม โอเคสามสอด เอาห้องเครื่องเลยนะพี่
โอเคเดี๋ยวจัดให้ไม่ต้องห่วงแจมๆนะครับ
เดี๋ยวมารอดูตอนโหลดเสร็จกันว่าจะหล่อแค่ไหนนะ อ่ะตอนนี้รถเราโหลดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูรถกันว่าล้อจะเท่แค่ไหนกัน ไป นี่ยังรอ แต่ละ พี่แบงค์หนูว่ามันขาดอย่าง
มันขาดอะไรหนู
มันไม่แรง
ไม่แรง
ท่อไม่ดัง
ท่อไม่ดัง
ใช่
ห้องเครื่องไม่สวย
ไหนๆใช่
มึงจะเอาครบเลยว่างั้น
ใช่
โอ้โหถ้ามึงทำขนาดนี้มึงต้องทิ้งรถไว้ละ
ได้ แต่เดี๋ยวว่าจะขี่ตัวนั้นไปนะ
เอาไปเลยเอากลับไปก่อนเลยเดี๋ยวเดือนนึงมึงค่อยมารับกลับเออแล้วนี่ล้อถูกใจป่ะ
สวยสวยมากเลยค่ะ แต่
ถูกใจ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ทำไมเอาอันเนี้ยทำไมไม่เปลี่ยนเป็นล้ออันนู้นน่ะ เฮ้ยอันนี้ให้เอา
เธอเงียบเงียบไปเลย
อะไร
อันนี้เขาแต่งเอง เธอเงียบไปเลย เธอรอออกตังค์พอ เธอไม่ต้องยุ่ง รอออกตังค์
ให้เขาออกตังค์
ใช่จ่ายตังค์จบ
จ่ายตังค์จบดูเป่าตังค์ดิ
รอนี่แหละ
ไม่มีตังค์สักบาทตังค์ไหนจ่ายเขา
นี่เขาเรียกว่ามีสิทธิ์ออกตังค์แต่ไม่มีสิทธิ์ออกความคิดเห็นกูบอกมึงแล้วอย่ามีเมียไม่เชื่อกูเออ
ใช่ เดี๋ยวฝากติดตาม อี พี หน้าด้วยนะคะว่ารถเราจะแหลมแค่ไหน
ได้เลย
ไว้ใจพี่แบงค์ยางซ่าอยุธยา
เดี๋ยว เดือนนึงมึงค่อยมาเอาแล้วกันนะบอกก่อน
ไปเป็นปียังได้เลยถ้าให้คันนั้นไปอ่ะ
ไปไปงั้นกลับกันเดี๋ยวเดี๋ยวเขามารับเขาเอารถเก่งมารับแล้ว
เออ ไม่จะขี่คันนั้นไปนะเห็นไหม
เออ เอาคันนั้นไปเลย
นะเห็นไหม
เออเอาไปเลย
เจอกันที่บ้าน
โอเค
ไม่ ไปเป็นปียังได้เลยให้คันนี้กลับบอกเลย
เฮ้ยมึงเอาคอนมิกนี้มาเทียบให้พี่ดิ
คอสมิกลุงเหรอพี่
แต่ถ้าลุงกับหนูจะเป็นแนวแบบ
หนูว่ามัน
extreme มาเลยแบบไม่เหมือนใครเลยรถรถชมพูล้อไทเทนึกออกป่ะหรือแบบว่า
ล้อลง
หมูเฮาเลยอีสานเลยอ่ะ นั่นคันแรกในชีวิต
ก็ยังอยู่นี่
ยูยูยู
ยังอยู่ไงคันแรกไง
ยูยูคันแรกในชีวิต
กันแล้ว
แม่เอาไปต่อซาเล้งอ่ะ แล้วก็เอากลับมาปั้นใหม่ลูก มันทำมาสี่รอบแล้วนะมันไม่ถูกใจพี่
อ๋อ
ก็เลยสั่งรื้อสั่งเปลี่ยนสั่งเปลี่ยนสั่งรื้ออยู่เนี่ยแม่งปวดหัวเลยเราเราก็อยู่ที่เราชอบ ถามว่าอยากขายไหมก็เสียดายเนาะ
พี่
น่าจะไม่ขายหรอก น่าจะไม่ขายหรอก
มันหายาก
จีทีอาร์
ราคาขึ้นมากมีแต่คนโทรขอซื้อ
ใช่
แล้วก็มันต้องพูดว่า มันหายากมันมีไม่กี่คันอ่ะหนึ่งเดียวอ่ะตอนนี้ที่เป็นแท้ที่ภายในสีส้มนะ วันหนึ่งก็ไม่เคยคิดนะว่าชีวิตจะได้มาถึงจุดเนี้ยเอาแล้วก่อนเราก็ขี่เวฟอ่ะ
สวย
เออ แล้วก่อนเราขี่เวฟนี่รถ รถเก่งคันแรกในชีวิตเลย ขี่คันนี้เลยแพงกว่าแพงกว่า เนี่ย เบรกลัมโบกินี่
อ๋อเบรกลำโพงมาใส่
ใช่เอาเบรกลัมโบมาใส่เบรกก็สี่ห้าแสนแล้ว ซื้อรถคันนี้มา ห้าแสนสาม
เบรกเลย
เบรกเกือบเท่ารถอ่ะแล้วเบรกกับล้อแพงกว่ารถล้อก็แสนกว่าแล้ว
เบรกเลยเลยราคา อ๋อถ้ายางถ้าจะเอาเตี้ยขนาดแก้มเตี้ยขนาดนี้มันต้องเป็นล้อแท้
ใช่ของหนูเตี้ยขนาดนี้ไม่ได้ของหนูต้องเป็น
อ๋อ
ของหนูต้องเป็นเหมือนคันนั้นนะลูก ของหนูต้องเป็นเหมือนคันนั้น เราพยายามสั่งที่มันพยายามทำที่มันไม่เหมือนใคร
จานเวทโคตรสวย
อาจารย์เบรก
อย่างนี้เหรอเออ
อ่าเนี่ยแหละประมาณนี้
นี่เขาเรียกโล่งลูก
อ๋อนี่
แล้วก็เก็บแบต
อันนี้คือโล่ง
ใช่ ใช่อันนี้มันรถพี่ทำรถแข่ง
แบบโล่ง
ใช่ไม่ได้ล้างเลยเลยชิบหายรถ
ได้
แต่ถ้าเป็นแบบสวยอ่ะก็คือเป็นไทเททั้งเครื่องอีกคันหนึ่งโบคู่
แพงไหมคะ
ถ้าแบบโล่งไม่แพงประมาณห้าหมื่น
ถ้าแบบนั้นล่ะ
แบบนั้นก็ประมาณแสนกว่า
เฉพาะห้องเครื่อง
ใช่แสนกว่าแต่ว่า ยังโล่งก็พอแล้วก็สวยแล้วอ่ะถ้าถามพี่นะ อย่างนี้เขาเรียก clean clean พี่คนชอบ clean clean ไม่มีหลายสไตล์น้ำมันอะไรเต็มพื้นเลยกระเบื้องยางเด้งหมดเลย
อะไรพี่
อืม
มันเครื่องรถมันเกียร์ โอ้ยบรรลัยเลยเนี่ย แต่กุญแจห้องนี้
ยางไม่ไทยแลนด์
ไม่ยินไทยแลนด์ขายก็ไปหมื่น